พาคุณผู้ชมขึ้นเชียงรายกับปัญหาของขี้หมูกันหน่อย
ครับ
ไม่ใช่ขี้หมูราขี้หมาแห้งอะไรอย่างนั้นนะ
อันนี้ขี้หมูจริงๆ
ของแท้สดๆเลยนะคะกลิ่นมาเต็มเลยแล้วชาวบ้านเขาบอกว่าอยู่ห่างจากชุมชนเขาแค่100 เมตร
ครับ
มันเหม็นซะจนแบบกินข้าวไม่ลงอ่ะแล้วพอไปแจ้งเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่บอกงี้ค่ะว่า เดี๋ยวถ้ามาตรวจสอบแล้วไม่เหม็นโดนเขาฟ้องกลับนะอู้ชาวบ้านเหวอเลยอะไปต่อไม่ถูกเลยคุณตาปัญญามูลเทศวัย
อื้อฮือ
72 ปีค่ะอยู่ที่บ้านดงป่าเมี่ยงหมู่ 10 ตำบลห้วยสักอำเภอเมืองเชียงรายร้องเรียนมาทางผู้สื่อข่าวบอกว่าบ้านดงป่าเมี่ยงที่แกอยู่มา 40 กว่าปีตั้งแต่ไม่มีไฟฟ้าใช้นะคะจนปัจจุบันมีแล้วก็ 3 ปีก่อน ก็มีฟาร์มเลี้ยงหมูมาตั้งตอนแรกเนี่ย เป็นฟาร์มเล็กเลี้ยงไม่กี่ตัวไม่มีปัญหาอยู่กันได้ต่อมาขยายเป็นที่พักหมูเพื่อรอชำแหละทีนี้หมูมาลงทีคุณเอ้ยเป็นร้อยตัวมากกว่า100 ตัวแต่ละเดือนนำหมูเข้ามาหลายรอบด้วยมันก็เลยมีกลิ่นเหม็นจากขี้หมูอย่างรุนแรงไหนจะกลิ่นน้ำเน่าจากบ่อชะล้างไหนจะเสียงร้องของหมูที่มันแบบอีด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 กันทั้งกลางวันกลางคืนอีกอ่ะชาวบ้านทั้งเดือดร้อนทั้งรำคาญทั้งเครียดนะคะเวลากินข้าวก็มีแมลงวันบินหึ่งมาตอมอาหารร้องไปแล้วหลายหน่วยงานไม่เคยได้รับการแก้ไขล่าสุดเจ้าหน้าที่เข้ามาหาตาปัญญาแล้วบอกว่าถ้าตรวจแล้วไม่เหม็นเจ้าของฟาร์มเขาฟ้องกลับตานะตาบอกผมก็ตกใจอะผมฟ้องขอความช่วยเหลือไปไหนกลายเป็นว่าผมจะโดนฟ้องกลับทั้งๆที่ผมกินข้าว
ครับ อืม
หลับนอนเดือดร้อนไปทุกอย่างอะ
ออกไปว่าจะไกลหน่อยมัน อยู่ที่มันลำบากลำไปนั่นกะเพราะมันได้รับได้นอนจะได้อันพักผ่อนนอนหลับสบาย ที่ไหนได้ฮั่นเสียงรบกวนถ้าก่อนมันเลี้ยงก็เลี้ยงน้อยๆน่ะมาสัก3 ปี แล้วก็ มัน ทำกิจการ <coughs> ไปเอาหมูมาขายเนี่ยก็หมูเป็นตัวเป็นอย่างเอามาเป็นลำรถสองลำรถเนี่ย มันก็นักเกินไปแล้วมาเป็นร้อยๆตัวพุ่น
คุณผู้ชมแล้วภาพทางซ้ายที่เห็นแมลงวันเยอะๆนั่นอันนี้ให้ฟังเสียงหมูก่อนนิดนึง
อ๋อมันจะได้ยินอย่างงี้
คือเราอยู่บ้านอะ แล้วเราก็ต้องมาฟังเสียงหมูที่มันกำลังจะถูกเชือด
เออ ครับ
ร้องค่ะ แล้วเวลาเราจะกินข้าวเราจะทำกับข้าว บ้านเราก็มีแมลงวันบินมาเป็นกองทัพ
อืม แต่กลิ่นมันไกลมากเอาจริงๆนะกลิ่นขี้หมูเนี่ย
กลิ่นด้วยเสียงด้วยแมลงวันด้วย
ครับ
แล้วแมลงวันมาจนต้องใช้กระดาษกาวดัก โอ้โหแบบ
อืม
คือเล่าข่าวฟาร์มหมูแท้ๆแต่ว่าเราไม่ได้เข้าไปถ่ายในฟาร์มเนอะเอาดูภาพแมงวันไปก่อนเนี่ยที่เขาดักไว้เพราะมันรบกวนการใช้ชีวิตมากอ่ะ เพราะว่าอะไรมันมีกลิ่นมันมีความอะไรให้แมงวันมันไปไข่ใช่ไหมคะมันก็เลยกลายเป็นว่าเพิ่มปริมาณแมลงวันในพื้นที่มาอย่างมหาศาล
เออ ครับ
แล้วฟาร์มมาทีหลังชุมชนชาวบ้านเขาอยากว่า ย้ายออกไปได้ไหมให้ไกลหน่อยได้ไหมตอนนี้มันระยะห่างมันแค่100 เมตรมัน
100 เมตรก็คุณผู้ชมลองคิดดูว่าเดิน109อ่ะยังไงกลิ่นขี้หมูเนี่ยมันลอยถึงบ้านคุณแน่นอน
แล้วคุณจะนั่งกินข้าวอ่ะแมงวันก็บินอยู่อย่างเงี้ย
ก็เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นแหละในชุมชนนะครับ น่าเห็นใจนะฮะ